เครปฮาวายเอี้ยนเมนูแรร์ไอเท็มที่ไม่มีในเมนู
กับชานมไต้หวัน ยี่สิบเก้า บาทตลอดเดือน
แล้วมีร้านชาร้านไหนให้มากกว่านี้ไหมคะ ล่าสุดใครที่ซื้อ TeaCha เก็บใบเสร็จด่วน เพราะคุณอาจเป็นเจ้าของ iPhone สิบหก แบบไม่รู้ตัว
มาแล้วจ้า
มากันที่ Top Flavor ชั้นหนึ่งเซ็นทรัลสุราษฎร์กับร้าน TeaChaCafe นี่คือร้านเปิดใหม่ไม่นานส่งตรงจากขอนแก่น ราคาเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาทมีให้เลือกทั้งของหวานและเครื่องดื่ม ทั้งชาผลไม้ชานมกาแฟสด และเครื่องดื่ม signature ที่มากี่ทีก็ต้องสั่งตลอดประเดิมกันที่ชาไทยครีมชีสแก้วต่อมาเป็นชาพีชครีมชีส
และชานมไข่มุก ยี่สิบเก้า บาทตลอดทั้งเดือน
ใช่แล้วค่ะ อันนี้เป็นเครปฮาวายเอี้ยนเมนูแรร์ไอเทมส่วนแผ่นนี้เป็นนูเทลล่ากล้วยขายดีสุดในร้านเลยเค้กบล็อกตัวนี้
ส่วน แพนเค้ก
สี่ ชิ้นฟรี หนึ่ง ชิ้น หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นใครมีใบเสร็จอย่าเพิ่งทิ้งนะคะ
ใคร
ให้เขียนชื่อเบอร์โทรแล้วก็หยอดลงกล่องลุ้นรับ
ลุ้น
iPhone สิบหก ได้เลยตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ จับฉลากวันที่ หนึ่ง มกราไม่มีขั้นต่ำหยอดได้ทุกใบเสร็จเลย